สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลและลัคนาตุล เนื่องจาก เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับของ ครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นช่วงที่ ครึ่งหลังนั่นเองนะครับที่เราจะมาพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะลึกส่วน จะเจาะลึกในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับก็สามารถติดตามได้ตามปกติ ผมจะพูดไวหน่อยนะครับยังไงต้องขออภัยก่อนนะ ที่นี้เนื่องจากว่ามันมีหกราศีอ่ะหกเดือนนะครับที่จะต้องพยากรณ์ดังนั้นเนี่ยต้องไปไวนิดหนึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อกลายเป็นน่ารำคาญไปนะครับใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถย้อนกลับมาฟัง ในช่วงต้นๆได้ใหม่นะครับจะได้ทำความเข้าใจไปด้วย สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับได้โดยการแอดไลน์ ไอ ดี ไปที่ believer หกเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับไม่ได้ทำนายฟรีสามารถ สังเกตได้จาก ท้ายชื่อหัวข้อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะครับผมจะโพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถติดต่อมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับเดือนแรกของครึ่งปีหลังกันเลยก็คือกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะเป็นรอยต่อของปีเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งเรามาดูที่ดาวประจำตัวและดาวประจำราศีเกิดก่อนนะครับก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ย จากถอยหลังมาในเดือนมิถุนายนอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็จะถือว่ามีความเข้มแข็งดีมากแต่ว่ามันอยู่ในภพ มรณะนะครับตนุมรณะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่โอเคประจำตัวเข้มแข็งก็หมายความว่ามันก็แก้ไขได้ด้วยการที่ออกกำลังกายหรือรักษาสุขภาพนั่นเองนะครับก็จะสามารถแข็งแรงกว่าปกติด้วยซ้ำแต่ถ้าเผื่อไม่ใส่ใจดูแลเนี่ยก็จะพลิกทำให้มันเกิด อาการอ่อนแอได้คือพูดง่ายว่า ดวงบอกมาแบบไหนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเราทำเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้เนื่องจากการกระทำด้วยเท่านั้นไม่ใช่ว่าดวงดาวบอกแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารวยก็ไม่แปลว่าคุณจะรวยถ้าคุณไม่ทำนั่นเองนะครับถ้าเผื่อเขาบอกว่าคุณจะรวยนะแต่คุณนั่งอยู่กับที่ไม่ทำอะไรเลยก็เป็นว่าไม่มีทางรวยอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะฟ้าบอกห้าสิบก็คือการเวลาก็คือดาวย้ายนี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เกิดผลแต่ถ้าจะให้เกิดผลนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราต้องทำด้วยนั่นเองนะครับก็จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีดาวย้าย ทั้งหมดสี่ดวงนะครับ อ่าห้าดวงแล้วก็เป็นลักษณะของดาวพุธนั้นย้ายสองครั้งก็จะวิปริตสี่ดวงเลยทีเดียวนะครับ ดาวพุธ อ่าขอโทษนะครับดาว ศุกร์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะเดินถอยหลังนะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะล่าช้าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ยากนะครับแต่ก็จะเดินดีในช่วงหลังมานะครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวก็จะเดินดีนะครับก็ถือว่าดีขึ้น แล้วดาวพุธเนี่ยมนนะครับมนแปลว่านิ่งอยู่กับที่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งสติเมื่อมนแปลว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมันตื้อๆเออๆนะครับงงๆก็จะกลายเป็นว่ามัน ทำอะไรแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นพกสติให้ดีในเดือนกรกฎาคมนะครับวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยจะมน ก็คือนิ่งอยู่กับที่ส่วน ดาวพุธจะเดินอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นเสิร์ชไปเลยคำว่าเสิร์ชหมายถึงเดินอย่างรวดเร็วกลายเป็นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนอ่าขอโทษนะครับกรกฎาคมเนี่ยเป็นลักษณะที่พอโคจรไวกลายเป็นว่าตกหล่น ยกตัวอย่างเช่น เราเตรียมของไป ในการทำงานน่ะ สิบชิ้นแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงสิบโอเค ออกหน้างานไปเสร็จปุ๊บพอไปนับอยู่หน้างานมันได้แปดชิ้นเก้าชิ้นหายไปไหนก็ไม่รู้หนึ่งชิ้นสองชิ้นแปลว่าเราทำตกหล่นนี่แหละคำว่าตกหล่นเนี่ยคือคุณต้องต้องทำสองรอบนะคุณต้องกลับมาเอาของเพื่อที่จะให้มันครบอะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องวิ่งเต้นมันต้องเหนื่อยมันต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันจะไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์แปลว่าคุณไม่รอบคอบคุณตกหล่นคุณไม่ได้จัดการกับปัญหา อ่าไม่ใช่ไม่ได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดปัญหาทำให้คุณนั้นต้องแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้โดยเฉพาะสังคมงานที่เกี่ยวกับสังคมเนี่ยจะโดน อ่าง่ายๆแล้วก็บ่อยๆอยู่เสมอในช่วงอ่า ปลาย ปีนี้นะครับก็คือครึ่งจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นั้นถอยนั่นเองต่อไปเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็มีดาวย้ายห้าดวงนะครับดาวพุธย้ายสองครั้งคำว่าย้ายสองครั้งแปลว่าสามราศีนะครับก็จะมีเรื่องเยอะหน่อยก็คือดาวพุธเป็นดาวแห่งความคิดการติดต่อกับสังคมเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะเกิดเรื่องวุ่นวายในชีวิตเราเนี่ยมากขึ้นแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่นิ่งอยู่กับที่เพราะว่าด้วยภาวะโรคระบาดเนี่ยทำให้เรานั้นต้องเก็บตัวเก็บตนอยู่แต่กับที่กลายเป็นว่ามันมันจืดชืดมันรู้สึกเบื่ออะไรประมาณนี้แต่ว่าเมื่อมันมีมากเรื่องเข้ามากลายเป็นว่าโอเคมันยังผลักดันให้ไปข้างหน้าขึ้นคือหมายถึงว่าระดับประเทศและโลกด้วยนะมันก็จะผลักดันไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเกิดเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับก็จะได้เป็นเกษตรแต่กลุ่มดาวมฤตยูต้องระมัดระวังใครที่ เอาแต่อารมณ์นำชีวิตเนี่ยก็จะพลิกผันไปในทางที่เสียคือสูญเสียแต่ถ้าเพราะว่าดาวมฤตยูแปลว่าการพลิกผันไงครับแต่ถ้าเผื่อ ดาวอังคารดีหมายถึงการสู้ขยันอดทนเนี่ยกลายเป็นว่าพลิกให้สำเร็จกลายเป็นว่า ถ้าเราขยันอดทนก็จะพลิกให้สำเร็จได้เพราะมันเล็งลัคนาของคุณและราศีเกิดหมายความว่าอยู่ในภพคู่ครองอะนะครับก็กลายเป็นว่าระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองอะนะครับ คู่สัญญาด้วยจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาแต่ถ้าเผื่อขยันช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ดีมากๆทุกอย่างจะสำเร็จได้หมดนะครับแต่ถ้าเผื่อเราใช้อารมณ์นำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแตกคอกันไม่พอยังชีวิตล่มจมเลยนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยร้ายบอกไว้เลยแล้วดาวประจำตัวเนี่ยไปข่ม เข้มแข็งมากนะครับอยู่ในภพตรงกันข้ามแปลว่าตัวเราไม่ได้ทำนะแต่คนคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยหรือคู่แข่งขันก็ได้นะครับคู่เวรคู่กรรมพวกนี้ก็จะมาพลิกทำให้คุณนั้นสูญเสียได้อะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังให้ดี ต่อไปเดือนกันยายน จะเริ่มดีขึ้นละแต่ดาวประจำตัวยังกุมกับดาวมฤตยูเล็งลัคนาอยู่และราศีเกิดอยู่นะครับแต่จะมีดาวพุธนั้นเข้ามาแวบๆนะครับที่ ราศีเกิด แล้วดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยคู่วิวาทนะครับการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยจะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังนะครับในเดือนกันยายนแต่ทุกสิ่งอย่างจะเริ่มดีขึ้นคือพูดง่ายว่าให้ข่มอารมณ์ทุกอย่างก็จะกลับเป็นภาวะปกติเลยทุกสิ่งทุกอย่างจะดีได้ก็เนื่องจากการกระทำบอกแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้จากการกระทำของเราเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าดาวจะเป็นตัวตัดสินพอดาวย้ายปุ๊บมันอยู่ในตำแหน่งนี้จะเป็นอย่างนี้ในเมื่อเราไม่อยากให้มันเกิดเราก็ต้องทำไงครับเราต้องแก้ไงอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราไม่แก้เราไม่ทำเราก็ปล่อยตามเลยตามเลยเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละนะครับก็จะคือเกิดเรื่องวิวาทเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับวุ่นวาย ดาวศุกร์เนี่ยก็จะเดิน สองครั้งย้ายสามราศีนะครับก็คือดาวประจำตัวแหละนะครับก็จะวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะครับก็ แต่มันวุ่นวายแล้วดีนะก็เพราะว่ามันจะเข้าภพทั้งดีและเสียก็จะกลายเป็นว่าดีบ้างร้ายบ้างก็เข้ากันไปแต่มันก็แป๊บเดียวไงมันก็ออกไปละเพราะว่าเดินเร็วอะไรประมาณนี้นะครับก็คือกลายเป็นว่าเรื่องมันจะวุ่นหน่อยแต่มันก็จะผ่านพ้นไปได้ในที่สุดนั่นเองเดี๋ยวมันก็จะมาทับราศีเกิดและลัคนาเกิดเข้มแข็งอะไรเงี้ยนะครับในช่วงเดือนอื่นๆต่อไปเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับก็ โอเคต้องระวังนะเพราะว่าดาวประจำตัวตกภพวินาศนะครับในราศีกันวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับและดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ย โคจรพักหรือเดินถอยหลังซึ่งดาวอังคารเนี่ย พักในวันที่ เก้า ตุลาคมดาวพุธพักวันที่ สิบ ตุลาคมห่างกันวันเดียวนะครับดาวอังคารหมายถึงการกระทำดาวพุธหมายถึงความคิดเมื่อความคิดไปผิดทางการกระทำย่อมผิดด้วยนะครับมันเป็นผลต่อเนื่องนะครับเพราะคิดแล้วทำไงก็กลายเป็นว่า คิดผิดทำผิดนะครับระวังเรื่องของความคิดและการกระทำให้มากๆในเดือนตุลาคมและดาวประจำตัวเนี่ยตกภพวินาศแปลว่า จะเกิดเสียหายผลเสียหายตามมากับชีวิตนะครับซึ่งดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพวินาศวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับก็คือปลายเดือนละโอเคก็ยังไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ การทำคิด ผิดทางนะครับ คิดผิดทำผิดอะไรประมาณนี้นะครับไปผิดทางมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เฟลนะล้มเหลวได้อะไรประมาณนี้นะครับก็พกสติไปด้วยสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีแน่ๆนะครับต่อไปเดือนพฤศจิกายนเป็นอะไรที่เริ่มดีอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจาก โรคระบาดก็อาจจะ คลี่คลายไปในทางที่ดีแบบเห็นเห็นแบบชัดๆอะไรประมาณนี้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ที่เดิมแล้วก็เป็นเกษตรดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรกลุ่มดาวเสาร์ที่ไม่มีตำแหน่งกลายเป็นว่า ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนะครับในภพ สาชะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องหรือจะเป็นลักษณะของสังคมเนี่ยจะมาดันเรานะครับให้ไปสู่ สิ่งที่ดีขึ้นหมายความว่าเราไม่ได้สู้เพียงลำพังแล้วนะมีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือดันหลังเราอยู่นะครับกลายเป็นว่าเราจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับก็เป็นลักษณะที่ดีแต่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้าสู่เป็นเกษตรก็เข้มแข็งแต่เล็งราศีเมษก็คือมีดาวมฤตยูอยู่ก็แปลว่าทุกอย่างจะแปรผันพลิกผันได้นะครับต้องระมัดระวังคือพูดง่ายว่าต้องรอบคอบพกสติอีกครั้ง ดาวพุธเข้าสู่การเงินเนี่ยถ้ามีสติได้เงินได้ทองแต่ถ้าเผื่อไม่มีสติก็จะเสียเงินเสียทองนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ จะมีเกณฑ์การแบบ เซ็นสัญญาอะไรต่างๆด้วย แต่ว่าให้ทำตั้งแต่กลางปีไอ้กลางเดือนเป็นต้นไปนะอย่าทำจนช่วงต้นเดือนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายเนี่ยจะถือว่า ดีแบบเห็นทันตาขึ้นมาเลยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เดินดีแล้วนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยไปกลุ่มกันใน ภพพันธุนะครับก็คือราศีมังกรจะพลิกผันไปให้คุณนั้นเกิดความเข้มแข็งแบบอสังหาพูดง่ายๆนะครับจะดีมากจะเป็นลักษณะของความเข้มแข็งขึ้นเป็นรากเป็นฐานเป็นหลักเป็นฐานเกิดขึ้นได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวของคุณนั้น เล็งราศีเกิดอยู่เป็น เกษตรเนี่ยนะครับอขอโทษนะครับดาวดาวคู่ครองเป็นเกษตรนะครับก็หมายความว่าคุณจะได้ดีจากการที่ขยันอดทนนะครับแล้วก็ทำร่วมกับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยจะพาพลิกฐานะไปในทางที่เข้มแข็งขึ้นได้ด้วยนะครับไม่มันเขาเรียกว่า จะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำนะครับคิดให้ถูกทางไปให้ถูกทางมันก็สำเร็จเหมือนกับทำดีได้ดีนั่นแหละนะครับก็หมายความว่าทำถูกทางไปถูกทางก็ได้รับผลที่ดีเหมือนกันมันเป็นกฎตายตัวนะครับก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยก็คือใครทำดีย่อมได้รับผลดีและผลสำเร็จตอบแทนใครทำ ที่แบบไปผิดทางมันก็จะได้รับผลร้ายตอบแทนหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะล้มเหลวมันจะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสติเป็นตัวสำคัญอันดับหนึ่งนะครับสองคืออารมณ์ของเราอย่าร้อนแรงเร็วจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาและมีผลกระทบตามมาเป็นลูกคลื่นแล้วจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น พังทลายได้อะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้สู้ๆสำหรับคนราศีตุลนะครับขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ